สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูขวัญค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาผู้ปกครองนะคะ แล้วก็คุณครูทุกๆท่านนะคะ มาดูกิจกรรมเกมตกปลาแม่เหล็กนะคะ ของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 และนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 3 นะคะ ซึ่งเกมตกปลาแม่เหล็กที่นำมาให้เด็กเล่นในครั้งนี้ เราได้ความอนุเคราะห์นะคะ จากคุณทรทันร่ำรวยทรัพย์นะคะ ที่ส่งของเล่นมาให้เด็กๆของเรานะคะสำหรับเกมตกปลาแม่เหล็กนะคะ ของเล่นเล็ก ๆ แต่ประโยชน์ยิ่งใหญ่นะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็ได้ให้เด็กๆ เล่นเกมตกปลาแม่เหล็กกันค่ะ เห็นสนุกแบบนี้แต่เต็มไปด้วยพัฒนาการที่ซ่อนอยู่เพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกสมาธิและการจดจ่อ พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก มือและนิ้ว เสริมสร้างทักษะการแก้ปัญหา และคิดวางแผน เรียนรู้สี ตัวเลข ตัวอักษร ผ่านการเล่น ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และการเล่นบทบาทสมมติ อีกทั้งยังพัฒนาทักษะทางสังคม เช่นการรอคอย การแบ่งปัน ของเล่นชิ้นเล็ก แต่มีพลังมหาศาลในการส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยค่ะ เล่นสนุก เรียนรู้เพลิน แบบนี้คุณครูอนุบาลต้องปลื้มสุดๆไปเลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วหยุดให้จอมือถือเลี้ยงลูก ลองเปลี่ยนเป็นเกมตกปลาแม่เหล็กดูสิคะ เกมเล็กๆ ที่เด็กๆ เล่นแล้วเพลิน แถมยังช่วยพัฒนาสมอง กล้ามเนื้อ ทักษะชีวิต ฝึกสมาธิ โดยเด็กๆ ต้องใช้ความจดจ่อ เพื่อเล็งให้ตรง พัฒนากล้ามเนื้อมือ เด็กจะต้องจับเบ็ดตกปลา บังคับทิศทาง เสริมความคิดสร้างสรรค์ เด็กๆ จะต้องเล่นบทบาทสมมุติ เป็นชาวประมง คิดดูสิคะว่าเด็กๆจะสนุกมากแค่ไหน หัดรอคิวรู้จักแบ่งปัน เด็กๆ จะต้องเล่นกับเพื่อน หรือพี่หรือน้อง หรือพ่อแม่อาจจะเอาเกมนี้มาเล่นกับน้องๆก็ได้ เปลี่ยนเวลาหน้าจอมาเป็นเวลาคุณภาพ กับของเล่นเสริมพัฒนาการกันเถอะค่ะ เกมตกปลาแม่เหล็ก เลี้ยงลูกเชิงบวก ของเล่นเสริมพัฒนาการ หยุดมือถือสักพัก แล้วมาจับปลากันนะคะ